เออ
ว่า ว่า
เอาวางเลย
ว่า
วางนี่ไงนี่ไง
เอานี่ อืม ไม่ได้ทองคำอยู่แล้ว
เอาหลอด
ตัวใครเอา
ไม่ได้เอา
ให้ทองคำอยู่แล้วตัวใครเอาเอารับไปทองคำ
หนึ่งบาทครับ
อืม โอ้ บาทมันหาได้ง่ายเมื่อไรวะเนอะ เออ เอามา ยัง เนี่ย ทองคำได้หนึ่งบาทแล้ว ทองคำได้หนึ่งบาท อ๋อเออเออ
เอาหลอดได้ป่ะ
อืมอ่า
เอาหลอด เอาหลอดเอาหลอดได้เหรอเรียกไป หลอดให้คนนี้ก่อนคนนี้ตัวเล็ก ให้ก่อนให้
สาธุหลวงตาก่อนสาธุ
เอาหลอดได้เหรอ
เอา
เอาหลอดไหม
เออ
ไปไปหยิบออกมาสิลูกหยิบออกมา แสนดีป่ะแสนดี
เอาหลอดได้เหรอเอาหลอดได้
เอาเยอะเอา
เอาของหลวงตา เออ
เอา เอา
เอาวางเลย
เอา
วางนี่ไงนี่ไง
เอานี่ อืม ไม่ได้ทองคำอยู่แล้ว
เอาหลอด
ตัวใครเอา
ไม่ได้เอา
ให้ทองคำอยู่แล้วตัวใครเอาเอารับไปทองคำ
หนึ่งบาทครับ
อืม โอ้บาทมันหาได้ง่ายเมื่อไรวะเนอะ เออ เอามา นี่เราก็ต้องเผื่อไว้อย่างนั้น พอถึงสี่ร้อยก็จะสี่ร้อยยี่สิบก็เอาเลย หลอมเลย คือไม่ให้ขาดสี่ร้อยกิโลเวลาหลอมแล้วให้สี่ร้อยกิโลสมบูรณ์เต็มที่ส่วนเศษเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเป็นพิเศษไป ให้ขาดสี่ร้อยกิโลแต่ละครั้งละครั้งที่เราหลอมไม่ให้ขาด ตั้งสี่ร้อยกิโล เราได้ไปทุกวันทุกวันอย่างนี้แหละ เพิ่มไปทุกวันทุกวัน ไม่ได้ลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เออลืมอ่านมาถึงแค่นี้นี่นะว่า <coughs> ทอง ที่เราที่ได้ยังได้แล้วเวลานี้ที่ยังไม่ได้หลอมได้แล้วเวลานี้สองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลนะ ในจำนวน สี่พัน เอาสี่ร้อยกิโลนี้ที่ว่าจะหลอมให้ได้สมบูรณ์นั้นเวลานี้เพิ่งได้ทองคำสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโล แล้วทองคำที่รับบริจาค สวนทองคำตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่วันที่สองมีนาคมซึ่งหลวงตามาถึงถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้รวมทองคำได้สิบเจ็ดกิโล ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสามตังค์นะทองคำยี่สิบเจ็ดกิโลมันของเล่นเมื่อไหร่เนี่ย เออเนี่ยตั้งแต่วันที่สองที่หลวงตามาถึง สวนแสงธรรมเราจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้ได้ทองคำ สิบเจ็ดกิโลยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสามตังค์เนี่ยทองคำได้เยอะนะ ทองคำเป็นจุดหัวใจของชาติจึงออกจุดจุดนี้ตลอดเวลา ส่วนดอลลาร์ที่รับบริจาคที่สวนแสงธรรมตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ได้สองพันหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ มันสองหมื่นนี่นะเนี่ย มันจะอ่านผิดไป ได้สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดสิบดอลเนี่ย ที่ที่ตั้งแต่วันที่สอง มีนาคมมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้รวมดอลลาร์ได้สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบดอลนะ นี่อันนี้ก็ได้มากเหมือนกันถึงสองหมื่นแล้วนะ เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆทองคำก็เพิ่มดอลลาร์ก็เพิ่ม เข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้
อาจารย์คะ
ฮะ
เอ่อ
อะไร
ตอนเอ่อภาคเรียนฤดูร้อนนี้
ฮะ
ฉันจะ
ไหนว่าไง
ส่งส่งเด็กๆไปที่ไปเรียนย้ายไปเรียนที่นครราชสีมาค่ะ
ไหนว่าไงเรา
อัสสัมชัญ
เราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
จะย้ายเด็กๆไปเรียนที่อัสสัมชัญราชสีมาค่ะนครราช
จะย้ายใครไปเรียน
เด็กๆอะค่ะ
เออย้ายเด็กย้ายหมดทั้งพ่อทั้งแม่เราก็ไม่ว่าเราจะมาว่าแต่ย้ายเด็กเลยเฮ้ย
เมตตา
ย้ายเด็กมาพูดให้ฟังมันอะไรกัน โอ้ ไม่อยากฟังไปเฮ้ย นี่แหละพี่น้องทั้งหลายกรุณาทราบนะเราจะเริ่มรวบรวมกำลังเขาอีกแต่ที่นี้แต่นี้ต่อไป เราจะเดินเรื่อยเลย ทั้งชาติทั้งศาสนา ตีรวมมันเข้าเพื่อ รวมสมบัติเราเข้าสู่คลังหลวงก็เป็นหลักใหญ่แห่งชาติไทยของเรา นี่เวลานี้พร้อมแล้ว ชาติก็พร้อมศาสนาก็พร้อมเวลานี้นะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆท่านได้อุตสาห์พยายามทุกคน ชาติไทยของเราจะขึ้น ได้ด้วยอำนาจแห่งชาติแห่งศาสนาที่มีกำลังรวมกันแล้วขึ้นได้เลย ไม่สงสัยช้าหรือเร็วขึ้นได้ว่างั้นเลยขอให้ฟังเสียงธรรมนะ อย่าฟังเสียงสิ่งอื่นใดฟังเสียงกิเลสเมืองไทยเรากำลังจะจมเห็นผ่านมาแล้วสองสามปีมานี้รู้กันทั่วหน้านะ นี่แหละเรื่องของกิเลสความสกปรกโสมมความเห็นแก่ได้แก่กินแก่กลืนกลืนทั้งชาติทั้งบ้านเมืองจะจมไปทั้งเมืองไทยไม่คำนึงท้องท้องยังไม่พอนะท้องมันโตท้องกิเลสตัณหาท้องไม่พอ นี่แหละเวลาลงนรกแล้วมันก็จมแบบไม่พอเหมือนกัน จนกว่าจะพอเมื่อไหร่แล้วมันก็เรียกว่ากระดูกก็จะไม่มีเหลือเป็นเถ้าเป็นถ่านในนรกเขาจะเผาศพกันที่ไหนอีกเราก็ไม่รู้นะ พวกที่ที่ หน้าด้านที่สุดต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต่อพระธรรมทุกพระองค์หน้าด้านต่อสู้พระพุทธเจ้าพวกนี้พวกที่จะจมไม่มีวันขึ้นแล้ว พระองค์ไหนในประเทศไทยอย่ากล้าหาญเราจะไปกุศลาพวกนี้ขึ้นจากนรกได้ไม่มีทาง แม้แต่พระพุทธเจ้ายังเอาขึ้นไม่ได้แล้วใครจะสามารถเอาขึ้นได้ พระพุทธเจ้าสอนมาตั้งเท่าไหร่กี่กับกี่กันแล้วมีกี่พระองค์พระพุทธเจ้า จนกระทั่งบัดนี้นะมีเท่าไหร่สอนแบบเดียวกันแบบเดียวกันอย่าลบล้างนรกถ้าไม่อยากจมไม่อยากจมอย่าลบล้างสวรรค์นิพพานถ้าไม่อยากลงนรกนะให้พากันก้าวเดินในทางที่ถูกที่อยู่ตามทางของพระพุทธเจ้า ศาสนานี้ไม่เคยทำใครให้ล่มจมพี่น้องหลายกรุณาทราบเอาไว้นี่เวลานี้เรากำลังทั้งชาติทั้งศาสนารวมตัวกันเข้าเป็นกำลังที่จะเชิดชูชาติไทยของเราอย่างไรก็ขึ้นได้แน่นอนถ้าฟังเสียงธรรมนะ ถ้าฟังเสียงกิเลสจมได้แน่อีกเหมือนกันนะให้ฟังคำนี้ให้ดี เรื่องของกิเลสมันพาจมมามากมายก่ายกองมันก็มาประจักษ์เอาสองสามปีนี่ที่เมืองไทยเราจะจมเอาจริงๆนี่นะ นี่จึงอาศัยทั้งชาติเข้าสนับสนุนกันอีกศาสนาสนับสนุนกันเข้าต้านทานความทุกข์ความจนข้นแค้นความโกลาหลโอลหม่านความจะล่มจมแห่งชาติไทยของเราไว้ด้วยการรักษาชาติด้วยความเสียสละของพวกเราทุกคนทุกคนและอันหลักและใหญ่โตก็คือความรักชาติของเรา ไม่มีใครที่จะไปรักชาติของคนอื่นยิ่งกว่าชาติตัวเอง ไม่มีใครที่จะรักลูกคนอื่นยิ่งกว่ารักลูกตัวเองผัวตัวเองเมียตัวเอง ถ้าใครใครไป ไปแหวกแนวนี้จมอีกเหมือนกันนะแหวกแนวไปรักผัวคนอื่นไปรักเมียคนอื่นไม่ดูผัวตัวเองเมียตัวเองนี่พวกนี่พวกจมทั้งสดสดร้อนๆนะให้จำคำสอนของพระพุทธเจ้าคำนี้มาตั้งกับตั้งกันแล้วสอนอย่างนี้ด้วยกันหมด ผัวเดียวเมียเดียวนี่เป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันมาแต่ไหนแต่ไรพระพุทธเจ้าทรงชมเชยตลอดมานะไม่มีพระเจ้าพระองค์ใดตำหนิพวกที่มีความมักน้อยที่สุดคือมีผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นล่ะเป็นผู้ครองบ้านเรือนนี้จะกลายเป็นความจมไม่เคยมีพระเจ้าองค์ใดตัด สาปแช่งเลยนะมีแต่ความชมเชยสรรเสริญให้จำคำสอนของพระเจ้านี้ไว้นะ นี่แหละความรักเป็นอย่างนั้นนะ รักอะไรต้องสงวนต้องบำรุงต้องรักษาอย่าทำลายนะ ถ้าทำลายเป็นภัยอย่างมากทีเดียวเมื่อรักแล้วต่างคนต่างรักต่างสงวนต่างรักษาน้ำใจกันผู้หญิงมีน้ำใจผู้ชายมีน้ำใจผัวมีน้ำใจเมียมีน้ำใจ แม้แต่ลูกของเรานี่พอไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่สักวันหนึ่งนี่มันหน้าเหี่ยวแห้งไปหมดไปยังไงเด็กเสียใจไหม นั่นน่ะ ขาดความอบอุ่นเด็กขาดความอบอุ่นขาดความรักจากพ่อแม่เป็นนั้นที่ที่นี่เราเป็นยังไงชาติไทยทั้งชาติจมไปหมดไม่มีอะไรที่ยึดที่เกาะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหลักเกณฑ์ของชาติไทยเราเป็นยังไงพิจารณาสินี่เราเรารักชาติต้องรักเหมือนผัวเมียรักกันฝากเป็นฝากตายกันเหมือนพ่อแม่กับลูกรักกันฝากเป็นฝากตายปู่ย่าตายาย รักลูกรักหลานรักแบบเดียวกันฝากเป็นฝากตายต่อกันชุ่มเย็นตลอดไป ถ้าแหวกในเหล่านี้แล้วจมกันทั้งนั้นล่ะนี่ชาติของเราจะขึ้นด้วยความรักชาติของเรา ความเสียสละทุกคนเอาได้มากได้น้อยเราอย่าไปคิดให้กิเลสเข้ามาตี กระเป๋าเรานะ ให้แตกแล้วมันลากเอาไปกินหมดนะ ให้เสียความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองซึ่งเป็นสาระอันแก่นสารของเรานี่เข้าไปตีกระเป๋าของเราเอามีกี่บาทแบ่งออกมามีเท่าไหร่แบ่งมาแบ่งเพื่อชาติของตัวเราเสียหายไปไหนวะแบ่งให้กิเลสเอาไปกินจนล่มจนจมมาเท่าไหร่แล้วไม่เห็นใครคิดใครบ่นบ้างวะ เอาเมื่อทำเขาหนุนเข้าไปเพื่อจะเอามาบำรุงชาติไทยของเราให้ในนามมั่นคงทำไมกิเลสจะมีอำนาจมาจากไหนกิเลสมันก็อยู่กับหัวใจเรานี่วะมันฟาดมันเดกแตกกระจายไปหมดนั่นแหละ นี่แหละพากันจำมาให้ดีนะฟังเสียงธรรมนะให้ฟังเสียงธรรมฟังเสียงหัวหน้านี่ก็หลวงตาพยายามเอาธรรมมาชี้แจงบอกกล่าวพี่น้องทั้งหลายให้เดินตามแนวแถวที่ทางพระพุทธเจ้าพาดำเนินแล้วจะมีความสงบร่มเย็น ในชาติไทยของเรา คนในชาติไทยของเราจะสงบร่มเย็นทั่วหน้ากัน ถ้าเราต่างมีความรักชาติด้วยกันมีความเสียสละด้วยมีการบำรุงรักษาแล้วอย่างไรชาติไทยของเราขึ้นด้วยความสงบร่มเย็นพร้อมทั้งชาติไทยของเราทั้งชาติเนี่ยกรุณาจำมานะวันนี้พูดอย่างนี้แหละเอาละพอ มามา วันนี้ก็จะไปเทศน์ตอนนู้นแหละเทศ กระทรวงสาธารณสุข วันนี้เทศตอนเที่ยง ทางกระทรวงที่แรกก็รู้ว่าจัดเป็นหน่วยด้วย
ปฏิบัติอย่างไรถึงจะ
นะ เนื้อ
ครับ
ปฏิบัติได้สะดวกคะ
รู้ว่าเอ้ย ว่าที่แรกว่าเป็นหน่วยว่างั้นนะ
ครับหน่วยอาหารและยา
เออ
ตอนหลังนี่รัฐมนตรีเขาเอาในนามกระทรวงเลยครับผม
เออที่แรกที่เรา ที่เขาจะนิมนต์ประเทศนี้เขาเขาจัดเป็นหน่วยเป็นหน่วยหน่วยอาหารและยาอันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขเลยครอบเป็นเจ้าภาพไปหมดเลยให้เป็นงานของกระทรวงสาธารณสุขไปเลย เวลานี้รวมกัน วันนี้จึงจะไปเทศที่กระทรวงสาธารณสุข อะไรยุ่งอยู่เรื่อยมันยุ่งอยู่เรื่อยเนี่ยมันเป็นอะไร ฮะมันไม่ได้สับได้แสงพูดอะไรขึ้นมานะ
ตาเพคะถามถาม ถามหลวงตาเพคะปฏิบัติอย่างไรถึงจะปฏิบัติได้สะดวกเพคะ
นอนตายอยู่นั่นมันก็สะดวกเองคอยให้พระไปกุศลาให้เท่านั้นเองไม่ยาก ถ้าไปหลวงตาบัวจะมากุศลานะตีหน้าหัวเลยเราไม่ต้องการกล้วยห้าวกล้วยกล้วยหอมกล้วยไข่แต่กุศลาธรรมากล้วยไข่อยู่ที่ไหนนาเข้าใจไหมเราไม่เอากล้วยไข่เราเต็มไหลไปนี่ออกนู่น เข้าใจอย่ายุ่งไป นะพอนี่ให้พรได้ไหมเลย ก็ให้เหรอ
ยังยัง
ยังเหรออ่าไม่ทราบว่าดุทางไหนทางไหนพรเลยหมดไม่มีเหลือ <laughs> มีแต่ดุเออ เนี่ยมาแล้วเนี่ย นี่ก็ นี่ก็แหวนมาเอารวมกันมาบวกกันมาเข้ามาเข้ามานั่นน่ะถืออยู่นั่นน่ะ เอามา
เอาเอาอย่าง
ถือมาคนละแผ่นเหรอ
ขนมมาขนมอย่าง
เอาเอามาโทษโทษคนละนี่เลือกเลือกเอาเอาเลือกเอาเอาพากันเลือกเอาเนี่ยเอาเอาเลือกเอาต้องการอะไรเอาเลยเอานี่นี่เนี่ยเฮ้ยเนี่ยเลือกเอา
ขนมอย่าง ขนมอย่าง เอาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
เลือกเอานี่เนี่ยเฮ้ย
เอาเลือก
เอาเลือกเอาเอาเดี๋ยวเลือกเอา
เอาไม่เอาเลยเหรอ
เนี่ยเอาเราเนี่ยจะเอาอะไรเอาเลือกเอา
เอาดิเอา
เอาเอาเลยไปเอาเลือกเอา ไปเลย พ่อได้ หลายดอนวันนี้ เด็กมามากเลยยิ่งได้หลายดอน <laughs> อ่ามา วันนี้เด็กมามากได้หลายดอนนะวันนี้นะ อะไรดิ้งใจฟอด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง สาธุ เออไปแล้วที่นี่ไปแล้วไปแล้วที่นี่ไปแล้ว อ่าอ่า เนี่ย เนี่ยไปแล้วที่นี่ไปนั่นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอันนี้เอาไว้ที่นี่ก็ได้ อันนี้เอาไว้ที่นี่เลยไม่เอาไป วันนี้ได้ วันละสองพันเก้าร้อย สามสองสี่สองพันเก้าร้อย มันก็เกือบสามพันสองกิโลกว่านะลองทำได้สองกิโลกว่าแล้วเออเออมามาเออเอาเอาวางนี่เลยเออวางนี่ เอาเดี๋ยวนี้เอาให้คุณแม่ เออนี่ให้คุณแม่ เอออันนี้ให้คุณแม่นั่นเนี่ยให้คุณแม่ เออให้คุณแม่นะเออ นั่นให้คุณแม่เออ เออเอาละ พวกนี้ไม่ให้ บอกว่าไม่ให้ก็ไม่ให้เราเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว